นะครับเราก็อยู่กันที่ บ่อ ตกปลา VIP นะครับ เอาปลาบ้างมาเล่นกันเถอะวันนี้นะครับ นี่ฮะ ปลาบ้าง เอาแล้วครับโอ้ย เราจะขนาดนั้นครับ โอ้โหโดนหาง โดนหาง เวียงไปปุ๊บโดนหางมาครับผม ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายหรอกไอ้กล้องนี้กล้องเดียวพอวันนี้ ฮะโอ้โดนหาง ปลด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 ข้างล่างเลย ไปไปไป คิมมาคิม แหน่ตัวใหญ่ซะด้วยนะ ปลดเลยปลดเลยเอาครีมปลดปลดเอาปลดลงลงน้ำไปเลยไม่ต้องเอาขึ้นมา
ปลาไม่ดีด้วย
เออ
ปลาบึกปลาป่วยอะไรเงี้ย
มันแผลมันกำลัง นอนกำลังจะลอยแอ้งแมงอยู่ ตีไปโดนพอดี น้ำ น้องสีเขียวมาดิ สีเขียวสีเขียว อือหือกัดตรงนี้นะครับ โอ้ย มึงแน่นอนมาก แม่ง มันชาร์จกูตรงหน้าเลย ครับยกเลยครับคันรถพี่ชิงครับ อ่ะตอนแรก นี่ครับขาวหัวแดงครับ อ่า วันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่าใช้ โกโปรนะครับให้ดูว่ามัน ถ้าเป็นพวกบ่อตกเล่นอะไรพวกนี้นะฮะใช้ปลาพวกนี้แก้เหงาได้นะครับ อ้าวทำไมไม่กินปลาบ้างกูอ่ะ อ่ะ ไวเบรชั่นกระดี่เทพ กระดี่เทพ นี่มันตัวเล็กแล้วเนี่ย ทำไมแรงมันดีใช่วะ
ว่าเขา
ฮะ
วิ่งเลยอ่ะปื๊ดเลย
เฮ้ยปลาเก๋ามันไม่วิ่งดิบ้าปลาเก๋ามันจะวิ่งทำไมอ่ะ วิ่งมันต้องกระพงสิ นี่เต็มปากเลย อันนี้เป็นปลาบ้างเอ้ยไม่ใช่ปลาบ้าง อันนี้เป็นกระดี่เทพกระดี่เทพไม่ใช่อะไรดีวะ อือหือ ลองเห็นไหมเนี่ยอ่ะ จับปากขึ้นมาเลย นิ้วมึงอย่าอยู่ในไกลเลย เดี๋ยวมันก็ปลดออโต้หรอก กี่โลได้เนี่ยริปเปอร์สองโลแล้วมั้ง ปลดไปเลยปลดไปเลย
ได้พี่สองโล
เดี๋ยวเวลา โชว์ปลาหน่อยกูถือกล้องอยู่ นี่ฮะกระดี่เทพครับ กระดี่เทพก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนี่ตัวใหญ่ด้วย นี่นี่
สองโล
เอากระดี่เทพมาดิ เป็ด ของตัวเอง
ลองเพลง
อ่ะไปไปเล่นต่อ
ครับผม
ตกน้ำต่อ กล้องไม่ได้เห็นนะ สวัสดีเทพ เอา เอาอีกแล้วนี่หลุด แม่ บีเทพไวเบรชั่นยังคง ไว้ใจได้อยู่เสมอครับเอาแล้วครับ โอ้โห ไอ้เลือดเป็ดแรงดีแต่ว่าอย่างเงี้ยมีสิทธิ์เป็นเก๋า หนักๆเงี้ยมันไม่โดดด้วย ฮะ
สุดยอดเลย
นี่เราถ่ายข้างนอกจะเห็นคันเบ็ดนะ แต่ว่าเราใช้มุมนี้ถ่าย
โอ้
โอ้โห อืม
ทะเลส้ม ทะเลเทพ
กระดี่เทพสีส้ม
มาแล้ว
แล้วเราโทรศัพท์มาเปิดถ่ายก็ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ หนักมือดีจังวะ เออแล้วภาพมันก็จะแบบวายฮะ ตัวนี้น่าจะใหญ่เฮ้ย โหมันติดหลังปลาเก๋าอะไร มันติดหลังนี่นะ มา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 คิวกูถือกล้องให้ สบายสิมึงสายนี้โดนหลังอ่ะ เทศกาลปลาเกี่ยวนะมึง มันว่ายมันอยู่ดีๆไปเกี่ยวมันไหมเนี่ย
มุดดินด้วยเนี่ย
ฮะ
ตัวมุดดินด้วย
เบลอเลยจับปากล่างจับ gripper
มัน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 
เดี๋ยวก็หล่น อุ้ยเบลอเลย อ่ะเอาก่อน กดได้เราก็ก่อน สีออกส้มๆ อืมนะ อุ้ย ทุบมิตับเว้ย โอ้โห เขาม้วนเลย เยี่ยมกัดม้วนเลย ในได้ตัวนี้เราก็ต้องกลับไปร้านแล้วเนี่ย ที่งานบานนะ มันเข้าวิดีโอนี้นิดหน่อย ขำๆ สั่นกระพือครับสั่นกระพือ อืมทองแดงรู้เหรอ แน่นอนจริงๆนี่นะ โอ้ยแม่ไปเลย พิษมันไม่ใช่เข้าปากเลย พิษมันไม่ใช่ปาก <laughs> มันจะเป็น หลังหรือเปล่า นี่ไงหลุดละเอาอยู่เว้ย
วิ่งเข้าหาตัว
เดี๋ยวละ น่าจะเกี่ยว มาเป็นสั้นอย่างนี้แหละมีให้ลุ้นตลอด มาขึ้นไหม บานเนี่ย บานไม่เล่นน้ำบานนะเว้ย มามา เฮ้ย ติดขาแล้วหักแล้วหาเออ ไม่ขาดเลย ขาดเลยขาดช็อกขาดเอที่ลูกบุญนะ ไอ้ขาดที่กิ๊บอะสายกูไม่ขาดหรอก ขาดเลย พีชีเป็นหนึ่งตัว ไม่ได้ขาดตรงไหน
คุ้มหมุน
ฮะ
คุ้มหมุน
ขาดที่กิ๊บใช่
ไอ้ยิบพี่
ไหม
ขาด
พอแล้วสายกู ไม่มีทางขาดอ่ะ เข้ากิ๊บ เข้ากิ๊บอย่างเดียวอ่ะ